สวัสดีครับ คราวนี้เราจะมาถึง step ที่ 9 นะครับ ก็จะเป็นการทดลองนะครับโหลดโมเดล 3 มิตินะครับ เป็น โมเดลศัตรูที่เราจะสร้างให้กับเกม 3 มิติของเรานะครับ ตัวอย่างที่แล้วครับ เราได้ทำการทดลองโหลดโมเดล เข้ามา 1 ตัวนะครับ ซึ่งหลักการของการโหลดโมเดลนั้นไม่ว่าจะเป็น 2 ตัวหรือว่าหลาย ๆ ตัว นะครับในเกม 3 มิติ ก็จะมีหลักการที่เหมือนกัน ก็คือเราจะต้องเตรียมโมเดลครับ ไว้ในโฟลเดอร์ข้างนอกนะครับ แต่โฟลเดอร์ข้างนอกนี้นะครับ เราจะต้องเมื่อเราทำการ เผยแพร่ผลงานเกมของเราออกไป ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการที่จะ เราทำเกมเสร็จแล้วเราจะ build ตัวเกมนะครับใส่ CD เพื่อที่จะแจกจ่ายสำหรับผู้เล่นนะครับ เราก็จะจำเป็นที่จะต้อง ทำการ Copy folder นะครับที่เป็น ตัวโมเดลของเรานะครับ เข้ารวมไว้กับตัวที่เป็นไฟล์ execute ของ Dark Basic ด้วยนะครับ คราวนี้ครับเราจะมาทำการทดลองโหลดโมเดลนะครับในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าซาตานเหมือนเดิมนะครับ โดยตัวละคร ที่จะเป็นศัตรูของเรานี้นะครับ เพื่อจะมีชื่อว่า satan.x นะครับ ทบทวนอีกนิดนึงครับ ในการที่จะโหลดโมเดล 3 มิติเข้าไปนะครับจำเป็นที่จะต้องนำ texture ที่เราได้ทำในโปรแกรมทำโมเดล 3D ต่างๆนะครับ ใส่ไว้กับตัว ไฟล์ที่มีนามสกุล .x ด้วยเช่นเคยครับ โฟลเดอร์เดียวครับ สมมุติว่าเราทำตัวละครออกมาหลาย ๆ ตัวนะครับในเกม 3 มิติของเรา สมมติว่าเรามีตัวละคร 10 ตัวใน 10 ด่านนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้อง copy folder นั้น นะครับ วางลายตัวของ ตัวศัตรูของเรานะครับ เพื่อที่ตัว Dark Basic จะได้ Builder แล้วก็ execute ตัวโมเดลที่เราต้องการที่จะสร้างนะครับ ใส่ลงไปในเกม 3 มิติของเราได้ สำหรับหลักการของการโหลดโมเดลนะครับ เข้าสู่ตัวเกม 3 มิติก็เช่นเคยครับ เราจะทำงานกับ 4 คำสั่งหลักๆนะครับ ในการโหลดแล้วก็กำหนด ค่าพื้นฐานของโมเดล 3 มิติของเรา นะครับ อันดับแรกครับก็จะเป็นคำสั่ง load object ครับ ในที่นี้นะครับซาตานนะครับ ตัวแปรซาตานสีดำตัวนี้นะครับ เท่ากับ 101 นะครับ พอเราไล่โหลดโมเดลตัวถัดไปครับ เราก็สามารถที่จะ ตั้งชื่อครับ และทำการกำหนดครับตัวโมเดลต่อไปได้ทันที ในที่นี้นะครับ ผมทำการโหลดโมเดลตัวที่ 2 ขึ้นมาครับ ผมก็กำหนดตัวแปรว่าซาตาน2นะครับ เท่ากับ 102 นะครับ บรรทัดที่ 11 ครับ load object นะครับ อ้างอิงจาก directory เช่นเคยครับ ก็คือโฟลเดอร์ที่เราเก็บตัวโมเดลอยู่นะครับ ตามด้วยไฟล์ของตัวโมเดล ที่เราต้องการจะโหลดเข้ามาสู่เกมของเรานะครับ จากนั้นครับ ใส่ค่าตัวแปรสำหรับการโหลดโมเดลลงไป นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นซาตานตัวที่ 2 นะครับ ทำการกำหนดขนาดโมเดลครับ ซาตานตัวที่ 2 เช่นเคยครับ โดยที่โมเดลตัวที่ 2 จะกำหนดขนาดให้มีพิค่าทางด้านแกน x นะครับ ขนาดทางด้านแกน x 500 ขนาดทางด้านแกน y 500 และขนาดทางด้านแกน z 500 นะครับ วางตำแหน่งของตัวโมเดลครับ ซาตานตัวที่ 2 ครับ กำหนดไว้ที่ตำแหน่ง x ครับ มีค่าเท่ากับ 1,200 y มีค่าเท่ากับ 0 และ z มีค่าเท่ากับ 1,800 บรรทัดต่อมาครับ set object light นะครับซาตานตัวที่ 2 ของเรา นะครับ โดยที่ให้มีค่าความสว่างเท่ากับ 2 นะครับซาตาน1นะครับ กับซาตาน2นะครับ เดี๋ยวผมแยกซาตาน1นะครับ เป็น สร้างตัวแปรซาตาน1เท่ากับ 101 ครับ โหลด Object ซาตาน1นะครับกำหนดขนาด Object Scale ของ ซาตาน1นะครับ แล้วก็วาง Position ของซาตาน1ลงไปนะครับ Set Object Light ซาตาน1ในที่นี้นะครับ ถ้าเราได้ทำ Animation นะครับ ใส่ไว้ในตัวโมเดลเรียบร้อยแล้ว หลังจากทำการ Export ออกมานะครับ เราก็จะมีคำสั่งที่อยู่ในภาษา Dark Basic นะครับสำหรับการเข้าถึงตัว Animation นะครับ โดยเราจะต้องมีการเขียน AI ควบคู่ไปด้วยเพื่อที่จะให้ Animation นั้นสามารถที่จะทำงานได้นะครับ โหลด Object ครับ เราจะวางโค้ดไว้บนส่วนบนสุดนะครับ อยู่เหนือของการวนรอบประมวลผลของเรา นะครับ คราวนี้เราจะมาลองทำการประมวลผลดูครับ ว่าเราสามารถที่จะโหลดโมเดลทั้งสองออกมาได้ไหม นะครับทำการ Save Source Code แล้วก็ทำการกด F5 บนคีย์บอร์ดครับ เพื่อทำการ building แล้วก็ execute ให้ออกมาเป็นไฟล์ที่ใช้เล่นออกมานะครับ ผมทำการควบคุมคีย์บอร์ดครับ ด้วยการกดเดินถอยหลังครับ เดินหน้านะครับ มีการอ่านพิกัดเรียบร้อยนะครับ ตามที่เราได้เขียนไว้ในสเต็ปที่ผ่านมา ในขณะนี้ครับ มีโมเดล 2 ตัวครับ แต่ว่าเป็นโมเดลที่มีลักษณะเดียวกัน ก็คือถูกโหลดมาจากโฟลเดอร์ตัวเดียวกัน นะครับ เราสามารถที่จะโหลดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โฟลเดอร์เดียวกัน หรือว่าเป็นโมเดลที่แตกต่างประเภทกันนะครับ ด้วยการใช้คำสั่ง load object นะครับ scale object วาง object ก็คือ position object แล้วก็ set ความสว่างของ object ก็คือ set object light นะครับ ทีนี้ครับผมได้แนะนำนะครับรูปแบบของการโหลด object นะครับ ไม่ว่าเราจะสร้างอาคารสถานที่หรือว่าใด ๆ ก็ตามนะครับ หลักการจะเหมือนกันนะครับ เราก็จะทำการใช้คำสั่ง load object เป็นหลักนะครับ ในการโหลด โมเดลเข้ามาในตัวเกม 3 มิติของเรา นะครับสำหรับสเต็ปที่ 8 และสเต็ปที่ 9 ครับ เรื่องของการโหลดโมเดล ผมเชื่อว่าทุกคนคงจะ เข้าใจนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ครับ ขอบคุณครับ